สบายดีพี่น้องกะสบายดีพี่น้องบ่ต้องมองทุกคนว่าเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้พบกับซ่องเฮาคือเก่านะพี่น้องเจเกาเหลาพี่น้อง วันนี้น้องอาเต้พี่น้องมาเล่นน้ำน้องคิงคำ
เตะบ้านเตะบ้านเตะบ้านใส่ก้นมัน
น้องอา น้องอาเต้พี่น้อง
เตะบ้านใส่ก้นมันเตะบ้านใส่ก้นมัน โอ้ผู้เชี่ยวเนี่ยนะ
เอางงด่ะ
โอ้
ว้าย อุ้ยหมอบ้านนอกเห็นยังเนาะ
มันหิว อะไรก็พูด ไม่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 
อยากปุ่นพี่น้อง หิวแห้ง
หมอบ้านนอกพี่น้อง
เอาลูกอยู่มัดมือ
มาแต่ประจำการ
มันหิวบ่มา
มาหิวงัดขับปุ่น
กับปุ่นพี่น้อง ทำยังไงล่ะ
อ่ะกินให้พี่น้องเบิ่งดู ทานหมอ เบิ่งสภาพทานหมอกินได้พี่น้อง
ทำงานคนเสือเรียนแล้วบ่
เบิ่งสภาพ
หิวพี่น้องหิว
ทานหมอบ้านนอกกินพี่น้องเลย
เออคนม่วนนั่นนะคนม่วนนั่นนะ
หิวแห้ง
ยินมัน
อาเต้
ลงมา
แม่ไปใส่แม่บุ้มไปใส่
ตก ตก
คุณบอกได้
ยันตกโอ้คนบอกอ้าย
ยันโต๊ะเออ
ตกแม่
เออยันโต๊ะนั่น
ตก
ลงแม่เพิ่นว่า
เออผู้จักควมเลย
ตก ตก
ยันตก
ยันโต๊ะ
พี่น้อง กินข้าวมานั่งเฮียงน้องดู
บอก
ตก
ยันโต๊ะให้ลงมาเพิ่นบอกนั่น
นั่งใกล้ๆเด้อ
นั่งนั่งตก
ยันตก
เออเจ้ายืนวุ่นนู่นนู่น
แทกแขนกันดูบัดนี้
อ่ะแทกแขนกันดูกินข้าวกับอาเต้แทกแขนกันดูป้ายังกันซะสอยข้ามบ่
เหลือคำดำวะ
ซะสอยข้ามบ่นะ น้องอาเต้กับน้องคิงข้ามพี่น้อง
แขนเตะไงแขนเตะไง
วุ่นวุ่น
ใหญ่กว่าอีก
อ่ะหันหน้ามาดูสิถ่ายรูปนี่
หายหมดได้หมด
อ้วนกับอ้วนกอดกันมาห้อย
เอ้
เอาลำไป
ย หนา
วุ่น
ยาเพิ่นนะเพิ่น
ย่อหรอ
มา
อันยังนี่เจ้าคือหนังสูงแต่
ได้ไปน้ำเย็นมากินไร
กันยังว่ายันโต๊ะ
โต๊ะ
เพื่อไปจุกเลย
กันยังว่า
จานโต๊ะจานโต๊ะ
หมอบ้านนอกก็ใส่อยู่ว่ำว่ำไม่ทำ
ไอ้เอาเอาเอา
หิวว่าทางไหน
เอาเตะมันบนนี่นะไอเตะ
หิวแห้ง
นั่นปลา
ปลาปลา น้องอาเต้มาเบิ่งปลาบ่าวคงเลี้ยงไว้พี่น้องปลาดุก
แก
ปลา
แก
แข่น้องอาเต้ว่าแข่
สบายดีนะแม่ลูก
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกอาเต้อาเต้อาเต้
ไปนี่ไปลุงซะลูกล่ะ
ป้าอาเต้อาเต้อาเต้สบายดีป้าลุงนะลูกบสนพี่น้องน้องอาเต้ กำลังมึนเบิ่งปลา
ว่าภาษายังพูดพูดก็ช่องก็ได้
อาเต้สอบหมงปลาดุกพี่น้องปลาดุกบ่อโคงเลี้ยงไว้ ป้า คำสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงนะลูก
ลุง
น่าสบายดีป้าลุง
แล้ว
แล้วเพิ่นว่า ไปใช้นะลูกไปใช้นะน้องอาเต้มาเล่นน้ำเอื้อยคิงคำป้าลุง
สบายดีป่าลุง
อืมสบายดีกันนะ
ดิน
กดเรียนมา
เพิ่นบ่ให้กอดพี่น้อง
เอาเดี๋ยวไปทางข้างนะ
บ่ให้เอื้อยกอด
เดี๋ยวไป
คนหล่อประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
My God
พาคิงคำย่อน้องได้บ่นะ
พูนมันจะมาขึ้น
ย่อบ่ได้
มันจากโลปฏิน้ำหนักคน
จากคิงคำน้องอาเต้จากโล
โอ้โห
มันจะไปติดน้ำหน้าครับ
คิงคำอ่ะอาเต้อาเต้ได้จากโลลูก
โล
ฟาร์มเนี่ย
เรียน
น่าสามารถไปติดน้ำหนักอยู่เพื่อนเนี่ย
ป้าน้องอาเต้พี่น้อง
ใส่สลิงไปบ่
มึงเนี่ยพุ่งละหะนะ สั่งกะเอื้อพุ่งเอื้อคิงคำ
นั่งนั่งได้ได้กับค่ะต้องนั่งแบบนี้นะคะลิงขี้ดินพ่อมีนะคะ
แม่น
นี่ค่ะ
ส่งส่งแม่บ่
ให้มันนะ
ส่งคุณแม่ อีไปใส่ลูก
อันนี้อันนี้
อีไปใส่ อีไปใส่เต้
มันเทิงแล้วมันลืมเหมือนกันเนาะ
เอ๊ะลืม
ลืมได้มันเลยเทิง
ลืมน้องอีลืมไออีแล้วบ่จักนี่
คุย ร้อยเอาไอ้พออิ่มนะ
เข้าเรือ
เอาพูดน้ำแม่ง
สิบโมงแล้ว
ป้าเท่าพี่น้อง
มาเอิญใส่ไหมา
เจ้า อย่า
มาเลย
มากับประคูณพี่น้องประคูณพามาเล่น
กินน้ำมีนี่
ใส่แขน
เล่นกับน้องอาเต้
ใส่มาได้เตะมาดู
โยนให้อาเต้ดูอาเต้หับบ้านน้ำเอื้อยเด้อ
เตะเตะ เตะใส่มาได้
ตึมบ่สนน้ำบ้านเลยพี่น้อง
ใส่มาได้นะเล่นกับหมูเลยได้หมูใหม่เลย ใส่หัวนะใส่หัว
เพิ่นได้เสี่ยวใหม่แล้วพี่น้อง น้องอาเต้ได้เสี่ยวใหม่แล้ว <laughs>
ก็มันก็มีหมู่
เป็นยัง นี่หวานอุ้ย
อุ้ย
เราจะเล่นที่ใช่ไปไกลตรงร้อย
อุ้ย <laughs>
เด็ก
เป็นบ้าเอามือแบบ
เด็ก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 
มึงแน่มึงแน่ไป
เล่น
ต้องอาเต้เล่นญี่ปุ่นบาทเนี่ย
อาเต้อย่าขุดขี้ดินลูกหล่ะ
โอ้ยโควิดมาแล้วโอ้ย น่ะเด็ก
คนโควิดมาเลยเป็นบ้างวะ
เอ้า อ้าว
ป้าน้องอาเต้พี่น้องอืม
ตื่นแห้งปะ คือเรียกมาทางเรียกเนาะ
พี่เลี้ยงมาไว้พี่เลี้ยงมาปล่อยไว้
ฟ้าธรรมชาติเนาะ
ไปกินไหม
เห็นก็เอื้อยคิง
กินไหม กินแต่จะไม่ได้ติดน้ำหนัก
จริงมั้งสลิงเต็มกันแล้วบ่
ติดน้ำหนักแข่งกันได้กินข้าว
น้ำหนักใช่
เพื่อน อยากทำสามสิบโล อันนั้นสามสิบเอ็ด
มันเหลือรออยู่
คิงข้ามบอกป้าลุงดูคิงข้ามจากโล
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดโล
วันนี้จะเกิดยังแรงยัง
ที่ข้างสามสิบเอ็ด
เหนื่อย ตอนนั้นสามสิบห้า
อืม
ไม่ใหญ่ไปใช้ เต้เอ้ย อาเต้
จำ
ไม่ใหญ่ไปใช้
ก็จำไหนไปใส่
ใหญ่เคี้ยวไปใช้ใหญ่เคี้ยวไปใช้
เงินใส่มาทำมา
โอ้บซนพี่น้องมัวแต่เล่นกับเอื้อย ว้าย
แม่ อ้าว นาฬิกาอ้าว
อ่าน เพิ่นมัก เพิ่นบ่พ่อหมู่แต่เฮิงเลยได้เนาะหมู่เพิ่นมาหมู่เพิ่นเมื่อแต่เฮิงเลย เท่าอีน้อยเมื่อแต่เฮิงเลยพี่น้อง
ถ้าเป็นบองหลัดเด้อ
เป็นไงสองคนบ่
อ่าพี่น้องน้องอาเต้แลนอ้าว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 
แต่ไปจับแขนสิลบ ตามเสลี่ยมตัวซะ
บ่ย่านรถเหยียบรถชนบัดหมู่นะรถ
ปะคูพี่น้องพาอาเต้มาเล่น
สวัสดีพี่น้องพาเต้มาลินพี่น้องมื้อนี้ ไปเอาอาเต้อีกแล้ว
รับเป็นรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงอาเต้
<laughs> รับหน้าที่อีกแล้วญาติทั่วส่วงหนึ่งป้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พามาลินอยู่น้ำพี่แหละ
มาเล่นน้ำคิงคำ
บ้านเจสะเลาพี่แหละ น่ะ
ความดื้อพี่น้อง
แล้ว
ลืมน้องอีแล้วจักเนาะ
ลืมแล้ว
แล้วเด็ก
มามามา
เอามา
มามาเต้แม่
เอามา พี่ไม่มี
ไปเลย ครึ่งชั่วโมงเลย
โอ้ถ่ายพี่น้อง ความมึน อาเตะกับคิงคำ กับน้องคำ
ไปเมื่อลูก
เต้เมื่อ
ส่วน
ไปเมื่อ
อาเมื่อไรเด้ ว่าส่วนเมื่อบ่เมื่อเลยเด้อบัด
เฮ้อ
มาส่วนเพิ่นเมื่อดูค่ะ
ไปเมื่อลูกไป
เต้เมื่อปะ
ไปเด้อเมื่อเด้อ เมื่อไป
บ้า
บ่
หมูลาย
ไปเมื่อไป
บ้า
ไปโน่โน่โน่
บ้า บ้าบ้า no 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 no
เอาตีเอื้อยละบาดนี่
ลูกลงเล่นแล้วลูกลงแบบ
อย่าดื้อเด้อแม่พาเมื่อได้
ไปคุณสิพาเมื่อแล้วลูก
มา มา มา
ให้ให้น้องลูกให้น้อง
ไปคุณสิพาเมื่อแล้ว เมื่อบ่ เมื่อบ่
เมื่อย no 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 no
โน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 
เอออาเต้ม่วนพี่น้อง
เมื่อบ่
เพิ่นลืมน้องอีเลยแล้ว
เอาเอา
ลืมน้องอีแล้วบ่
เอากันมือใจกับเว้ย
ไฟดับเลย
ป้าโธ่
เอาเต้ไงกลัวอีก
หนาวครับ
อาเต้ก็ไอ้คิงนะโอ้มุมนะ
ไงกลัว
มาบ้านนอกนี่ก็บ่มียอมเมื่อย
เท้าอาเต้ไปที่น้ำหนักก่อน
เสียงหัว
เท้าอาเต้ไปสั่งน้ำหนักแข่งกันกับคิงคำเนี่ยกับโตคือกันเนี่ย
ว้าวว้าว
หายายเขียวไป
ไปเต้ไป เต้
อาเต้สิขี่ซาเล้งนะพี่น้อง
ใบกูมูเนี่ย
อาเต้ไปบ่
ไปบ้านเต้
ดู
เอ้ยลอยขาไปบ่
ซิวเต้
เจ้าคนนี้ข้างหลัง
โอ้พี่น้องอาเต้สิขี่ซาเล้งเอง สิไปใช้ได้บาทนี่
ไป
พูด
พูดขี่น้ำ
มันได้บานนี้
พันยัง
บ่พูดรถจักรไปกันไหม
ไปตั้งเขียวจ้ะ
ป้าพี่น้องอาเต้สิไปเล่นเพื่อนหมอบ้านนอกเลย
วันลุก
อ่ะบาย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 
อย่าตกอย่าตกข้ามอย่า
ย่านโต๊ะ อ้วนหัวมันบอก
ลุงน้องอาเตะสิเมื่อแล้ว
สบายดีป่ะลุงลูกสบายดี
หลังจากคลิปนี้จะไปเลยเด้อป้าลุงพอกันคลิปหน้าอย่าลืม
อืม สบายดีป่ะลุง เอาไปแพ้แม่น้องอะไร
หากดไลค์กดแชร์ส่งแม่ก็แล้วคิงคำนี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง
ผิดพลาดคลิปได้ก็ขอโทษขออภัยไปแล้วป้าลุงสบายดีป้าลุง
คลิปหน้าจะพบกันใหม่พี่น้อง